ตัวแรกมาแล้วหรือเปล่า ตัวแรกมาแล้วหรือเปล่านะครับ ใจเย็น ใจเย็น ระวัง มา ไม่ใช่กระเบนแน่นอนตัวนี้บอกเลย ไม่ใช่กระเบนแน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้นี้แบบยึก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  ใช่
อาจจะกระเบนน้อยก็ได้
เนี่ย อยู่ อยู่ครับ อยู่พี่ แต่ใจเย็นๆ เด็ดๆ อย่าเพิ่งสู่ เออ ดึง ตึงไว้ ตึงไว้ แต่ยังไม่มานะครับ คือยังหนักอยู่ ข้ามไหม ข้ามไหม ก็ตักไม่ได้ดิ ไม่มีที่ตักดิ ใจเย็น ใจเย็น ยังยึกอยู่ใช่ไหม บิดอีกนิดนึงดิ นิดเดียว เพราะโอ้ หลายโพด เผื่อกระชาก เออ อย่าเยอะ ไม่ต้อง ไม่เยอะก็ได้ มาแล้ว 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 ใจเย็น ใจเย็น ไอ้เด็ดออกซ้ายแล้วก็ยกคัน ยกคัน ไอ้ก้าน ยกคันให้เด็ดหน่อย ไปยกคัน ยกคัน โอเค ไปอีก ยกอีก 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 ไม่รู้ครับ ยังไม่รู้พี่ ยกอีก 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 คันนู้น
กระเบนเนี่ย กระเบน
โอ้ย กระเบน กระเบนเฉยเลย กระเบนครับ กระเบน ไม่ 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 อันนี้ข้าม กระเบนครับ ตัวไม่ใหญ่ ไอ้รอด รอด รอด ปลาบน ปลาบน ตัวไม่ใหญ่นะครับ すいません ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ น่าจะเป็นตัวผู้ด้วย すいません、あっちに行きます。กระเบนตัวแรกนะครับ <laughs> すいません、すいません。ไอ้ ปล่อยสายอีกหน่อย ปล่อยสายอีกหน่อย いいですか？ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ ตักไม่ได้ ตักไม่ได้ ลากขึ้นแล้วแหละ ดีนะไอ้เหี้ยตัวไม่ใหญ่แล้วแม่งโดนคันเล็กด้วย <laughs> โอเค เอาไว้ก่อน โว้ว เดินลงไปอีกได้ไหม อีกนิดนึง โอเค อย่าเพิ่งสู้ เยี่ยม โว้ว มาแล้วครับ เฮ้ย ต่อหน้าต่อตา เดชสายขาด บ๊ายบาย